คุณไม่เป็นไรใช่ไหมคะ
ฉันไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะที่ช่วยชีวิตฉัน ถ้าไม่ได้คุณเมื่อกี้ ฉันต้องเข้าโรงพยาบาลแน่ๆ
ไม่เป็นไรเลยค่ะคุณ ถ้าไม่มีอะไรแล้วงั้นฉันขอตัวนะคะ
เดี๋ยวก่อนค่ะคุณ ยังไงฉันขอตอบแทนคุณด้วยการเลี้ยงข้าวสักมื้อเถอะนะคะ
เออจะดีเหรอคะ
ดีสิคะ มาค่ะ ไปกับฉัน
คุณ
ไปค่ะ
ไอ้แกว่ารูปนี้ฉันสวยไหม
อืมก็สวยดีนะแต่ฉันว่าสีปากแกมัน drop ไปนิดนึงอ่ะ
ว้ายจริงเหรอ ฉันต้องเติมสักหน่อยแล้ว
สวัสดีจ้าทุกคน
เอ้าไงลูกหมู
ไฮ แก นั่นใครอ่ะ
ขอทานหรือเปล่าแก สภาพนั้นฉันฟันธงเลยว่ามาขอเงินแน่ๆนี่เธอร้านเขาไม่อนุญาตให้ขอทานเข้ามาในนี้นะออกไปเลยไป
เดี๋ยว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 เขาไม่ใช่ขอทาน เขามากับฉันต่างหาก
ฮะ
ฮะมากับเธอ
มากับเธอ เธอหมายความว่ายังไงอะลูกหมู
คือเรื่องมันยาวน่ะ มามานั่งก่อน เดี๋ยวฉันเล่าให้ฟัง เอ้า นั่งสิ
ค่ะ แล้วสรุปเรื่องมันเป็นยังไงเหรอลูกหมู
เมื่อเช้าฉันเกือบถูกรถชนน่ะ
ถูกรถชน
ใช่ ยังดีที่ได้น้องฟ้ามาช่วยไว้ทัน ฉันถึงได้มานั่งคุยกับพวกเธอตอนนี้ไงล่ะ
แล้วเธอไม่เป็นอะไรมากใช่ไหม
ไม่เลย ฉันก็เลยพาน้องฟ้าเข้ามาเลี้ยงตอบแทนนี่แหละ
งั้นก็ตามใจเธอก็แล้วกัน
งั้นเรามาสั่งอาหารกันดีกว่า น้องคะ ขอเมนูหน่อยค่ะ มาทุกคนมาทานข้าวกันดีกว่า
ฉันยังไม่ค่อยหิวเท่าไหร่เลยอ่ะ
ฉันก็เหมือนกัน
อ๋อ น้องฟ้า กินเลยจ้ะ เอาเลย อืม อร่อยไหม
ฟ้านี่โชคดีจริงๆเลยนะคะ
โชคดีอะไรเหรอจ๊ะ หรือว่าโชคดีที่เกิดมาจน
อ๋อ ไม่ใช่หรอกค่ะ หนูโชคดีที่ได้มาเจอคนใจดีอย่างคุณลูกหมูต่างหากค่ะ ส่วนเรื่องจะจนหรือจะรวยหนูไม่ได้สนใจหรอกนะคะ เพราะว่าคนเราเลือกที่จะเกิดไม่ได้ แต่ว่าเลือกที่จะเป็นได้ค่ะ
งั้นฉันขอถามอะไรหน่อยสิ ทำไมเธอถึงเลือกเกิดมาเป็นคนเร่ร่อนไร้บ้านล่ะ
หนูก็ไม่ได้อยากจะเป็นแบบนี้หรอกค่ะ เมื่อก่อนหนูก็มีครอบครัวที่พร้อมหน้าพร้อมตา
พวกคนเร่ร่อนน่ะเหรอ
มีบ้านอยู่
ใต้สะพานน่ะเหรอ เล่าต่อสิ
ครอบครัวหนูโดนโกง พ่อแม่หนูเลยกลายเป็นบุคคลล้มละลาย ท่านตรอมใจจนเสียไป หนูก็เลยกลายมาเป็นแบบนี้ละค่ะ
พี่เข้าใจน้องฟ้านะ พี่เอง ก็เคยเป็นแบบนั้นเหมือนกัน
เธอว่ายังไงนะ
นี่ฉันไม่ได้หูฝาดไปใช่ไหม
พวกเธอฟังไม่ผิดหรอก พอฉันเจอน้องฟ้า ฉันก็นึกถึงเมื่อก่อนที่เคยเป็นคนเร่ร่อนเหมือนกัน แต่ฉันได้รับโอกาสเลยทำให้ฉันมีทุกวันนี้ได้ ใครทำกระเป๋าเงินหล่นไว้เนี่ย
โอ้ยอยู่ไหนเนี่ย หายไปทั้งกระเป๋าเลย
เออ คุณหานี่อยู่หรือเปล่าคะ
ใช่ครับ กระเป๋าตังค์ของผมเองครับผมกำลังหาอยู่เลย
พอดีฉันเห็นมันหล่นอยู่แถวนี้นะคะกำลังจะไปให้ตำรวจพอดี แต่ก็เจอคุณมาตามหาซะก่อน
ขอบคุณมากเลยนะครับ ถ้าไม่ได้คุณช่วยไว้ผมแย่แน่ๆเลยครับ
โชคดีนะคะเนี่ยที่รถขยะยังไม่มาเก็บ ไม่อย่างนั้นคุณคงไม่ได้กระเป๋าคืนแน่ๆ ถ้าไม่มีอะไรแล้วฉันขอตัวก่อนนะคะ
เดี๋ยวก่อนครับ ผมขอตอบแทนคุณด้วยการเลี้ยงข้าวสักมื้อได้ไหมครับ
เออ
นะครับคุณ ให้ผมได้ช่วยคุณเหมือนที่คุณช่วยผมได้ไหมครับ
เออ ก็ได้ค่ะ แต่คุณจะว่าอะไรไหมคะ ถ้าฉันจะขอข้าวสักกล่องสองกล่องกลับมาด้วย
ได้สิครับคุณอยากได้กลับไปสักกี่กล่องก็สั่งได้เลย
ค่ะ ฉันไม่ได้จะเอากลับไปกินเองหรอกค่ะ พอดีฉันจะเอาไปให้ครอบครัวฉันนะคะ
ผมชื่นชมคุณนะครับ ทั้งที่คุณช่วยเก็บกระเป๋าตังค์มาให้ผม แล้วก็ยังมีน้ำใจนึกถึงคนอื่นอีก ถ้าผมอยากจะชวนคุณมาทำงานกับผม คุณจะว่าไงครับ
ฮะ เมื่อกี้คุณว่าอะไรนะคะ
ผมอยากได้คนที่จิตใจดีอย่างคุณ มาทำงานกับผม มันคงจะดีถ้าเกิดคุณมีงานประจำมีรายได้ไว้เลี้ยงครอบครัวจริงไหมครับ
จริงค่ะ
ถ้าอย่างนั้นคุณมาทำงานกับผมนะครับ เดี๋ยวผมมานับบัตรให้
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
นี่เธอเคยเป็นคนเร่ร่อนมาก่อนจริงๆเหรอลูกหมู
อืม ฉันเคยเป็นคนเร่ร่อนที่ได้รับโอกาสจากคนใจดี พอฉันมีโอกาส ฉันก็อยากแบ่งปันให้กับคนอื่นบ้าง
โถเอ้ยไอเราก็นึกว่าเป็นไฮโซมาจากไหนที่แท้ก็พวกเล่ร่อนนี่เอง
ถ้าพวกฉันรู้แบบนี้มาตั้งแต่แรกพวกฉันไม่มีทางลดตัวลงไปคบกับคนอย่างเธอหรอก
จริงมีอย่างที่ไหนเอาคนเล่ร่อนมาเป็นเพื่อนอี
คำก็เล่ร่อน สองคำก็เล่ร่อน คนเล่ร่อนมาทำไม อย่างน้อย พวกฉันก็ไม่เคยคิดร้ายกับใคร ผิดกับพวกเธอสองคน
ทำไม พวกฉันมันทำไม
พวกเธอก็เอาแต่ดูถูกคนอื่นไปวันๆยังไงล่ะ ไม่เคยคิดสงสารหรือเห็นใจใครเลย ปากก็บอกว่าตัวเองดีกว่าคนอื่น แต่ภายในใจของพวกเธอกลับต่ำตมที่สุด
นี่มันจะมากเกินไปแล้วนะยี่ลูกหมู
ถ้าเธอยังพูดจาแบบนี้กับพวกฉันอีก พวกฉันจะเลิกคบกับเธอจริงๆด้วย
ฉันต่างหากที่ต้องพูดคำนี้ ฉันทนอยู่กับคนที่ชอบดูถูกเหยียดหยามคนอื่นไม่ได้หรอก พวกเธอสองคนจำเอาไว้นะ ว่าการที่ตัวเองฐานะสูงกว่าคนอื่น ไม่ได้หมายความว่าพวกเธอจะไปกดขี่ข่มเหงคนอื่นได้ เราทุกคนเป็นมนุษย์เหมือนกัน ไม่มีใครวิเศษวิโสไปกว่าใคร โลกใบนี้เขาไม่ได้วัดคุณค่าของคนกันที่ฐานะ แต่เขาวัดกันที่คุณงามความดีและจิตใจต่างหาก พวกเธอสองคนออกไปจากร้านฉันได้ละ
ไปก็ได้ ไปสิไอ้รออะไรอ่ะ
เห็นคนเร่ร่อนดีกว่าเพื่อนไฮโซอย่างพวกเราได้ยังไง
หนูต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่ทำให้คุณลูกหมูเดือดร้อน คุณลูกหมูต้องมาแตกหักกับเพื่อนก็เพราะหนู
น้องฟ้าไม่ต้องขอโทษพี่หรอก พี่ต่างหากที่ต้องขอบคุณน้อง ที่ช่วยคัดคนไม่ดีออกไปจากชีวิตพี่ ที่พี่พูดว่าพี่เคยได้รับโอกาสดีๆแล้วอยากแบ่งปัน พี่อยากให้น้องฟ้ามาทำงานที่นี่แล้วเริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้งนะ
จริงเหรอคะ
จริงจ้ะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ คุณลูกหมู
โหย หนังสั้นช่อง CVM นี่เขาทำออกมาดีเนาะ ดูตอนนี้ดีกว่า
แกก็ยังย่างอยู่ที่เดิมเลยไง มันคงจะเอาใบปริญญาย่างไปพร้อมกับหมูปิ้งแล้วมั้ง
คุณคะ
หมูปิ้งจะหมูปิ้ง
รบกวนช่วยลดเสียงหน่อยนะคะ
แกมีสิทธิ์อะไร มาออกคำสั่งกับฉัน แกรู้ไหมว่าฉันเป็นใคร ฉันเป็นน้องสาวของเจ้าของโรงแรมนี้ แกเป็นแค่แม่บ้าน อย่าสะเอะมาสอนฉัน
ค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร แต่กฎมันก็ต้องเป็นกฎค่ะ
นี่แก
โดยเฉพาะอย่างยิ่ง คุณเป็นถึงน้องสาวเจ้าของโรงแรม ยิ่งสมควรทำให้เป็นตัวอย่างของพนักงานนะคะ
แก ฉันจะฟ้องให้ปีเตอร์ แกเตรียมตัวโดนไล่ออกได้เลย ลง พี่ปีเตอร์ พี่ต้องจัดการให้วานะคะ
วันหน้าวันหลังจะเข้ามาในห้องคนอื่นหัดเคาะประตูก่อนซะบ้างนะ
พี่ปีเตอร์
แกไปมีเรื่องกับใครมาอีกล่ะ
ก็ใหญ่แม่บ้านนะสิคะ มันกล้าดีกับวา มันกล้ามาสั่งสอนวา มันไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง พี่ต้องไล่มันออกนะคะ
แกพูดจบหรือยัง ถ้าพูดจบก็ออกไปได้แล้วพี่จะทำงาน
พี่ปีเตอร์
ถ้าแกว่างมากแกก็มาช่วยฉันทำงาน ไม่ใช่ทำตัวไร้สาระไปวันๆแบบนี้
ไม่
ฉันผิดเองแหละ ที่ตามใจแกจนเสียคนแบบนี้
แกเสร็จฉันแน่เย่แม่บ้าน เข้าห้องลูกค้าทำไมไม่หัดเคาะประตูก่อน ไม่มีมารยาท
ขอโทษค่ะ ฉันไม่คิดว่าจะมีคนอยู่ เพราะเวลานี้ก็เป็นเวลาทำความสะอาดตามปกติค่ะ
งั้นเหรอ งั้นก็ช่วย มาทำความสะอาดตรงนี้ด้วย อุ๊ยเท้าเลอะขนมอ่ะ เธอช่วยเช็ดให้หน่อยสิ เป็นเวลาทำความสะอาดไม่ใช่หรอ อ้าว รักไม่กดไม่ใช่หรอ ทำสิ
พอได้แล้วเยวา คุณลูกหมูไม่ต้องเก็บ
พี่ปีเตอร์ พี่มาได้ยังไง
ฉันก็คอยดูแกอยู่ตลอดอะสิ และฉันก็เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดแล้ว แกคิดว่าสิ่งที่แกทำมันถูกแล้วเหรอ ถึงเขาจะเป็นแค่แม่บ้าน แต่หน้าที่ของเขาก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่สำคัญ ถ้าโรงแรมเราขาดแม่บ้านไป แกคิดดูสิว่ามันจะเละเทะขนาดไหน ถ้าไม่มีเขาก็ไม่มีเรา เพราะคงไม่มีแขกคนไหนอยากจะมาพักโรงแรมที่สกปรกสกปรกหรอกนะ
แต่ว่าวา
ไม่ต้องแก้ตัว นับตั้งแต่วันนี้พี่จะให้แกไปทำงานเป็นผู้ช่วยคุณลูกหมูเขา
อะไรนะคะ พี่จะให้วาไปเป็น ผู้ช่วยแม่บ้านเนี่ยนะคะ
ใช่ เพราะถ้าแกไม่ทำพี่จะยึดบัตรเครดิตและไม่ให้เงินเดือนแกอีก แกเลือกเอาแล้วกันว่าจะเอาแบบไหน
ขออนุญาตเข้าไป
ว้า ทำไมแกใส่ชุดแม่บ้านแบบนี้ล่ะ
หยก ฉันแต่งตัวแบบนี้แล้วมันทำไมเหรอ
ก็ ไม่ทำไมหรอก ฉันแค่เซอร์ไพรส์นิดหน่อยน่ะ ไหนแกบอกว่าแกมีพี่เป็นเจ้าของโรงแรมไง ไม่คิดเลยว่าจะมาเจอแกในสภาพแบบนี้
ฉันก็แค่อยากเรียนรู้งานดูน่ะ
หรอ อุ๊ย ฉันไม่ได้ตั้งใจ ขอโทษด้วยนะเยวา ไหนๆก็ไหนๆแล้ว แกช่วยก้มลงไปเก็บให้ทีสิ
นี่มันจะมากเกินไปแล้วนะ
แกเป็นแม่บ้านไม่ใช่เหรอ มีหน้าที่เก็บ ก็เก็บไปสิ
แต่ถึงยังไง คุณก็ไม่มีสิทธิ์ไปทำกับเขาแบบนั้นนะคะ
ทำไมฉันจะทำไม่ได้ ฉันเป็นแขกระดับ VIP จ่ายเงินค่าห้องพักห้องนี้คืนละเกือบแสน แม่บ้านอย่างพวกแกจะมีปัญญาเหรอ
ต่อให้คุณรวยแค่ไหน คุณก็ไม่มีสิทธิ์ไปดูถูกความเป็นคนของคนอื่น
แล้วแกจะทำไม มีปัญหากับฉันมากนักเหรอ
มีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับ คุณลูกค้า
ก็แม่บ้านของโรงแรมคุณนะสิ มาวุ่นวายอะไรหน้าห้องฉันก็ไม่รู้ แม่บ้านของคุณผ่านการอบรมมาบ้างไหมคะ
แม่บ้านของเราผ่านการอบรมและได้มาตรฐานทุกคนครับ แต่เท่าที่ผมได้ยินเนี่ย ก็มีแต่คุณเนี่ยแหละ ที่ดูถูกเหยียดหยามแม่บ้านของเราก่อน
ไม่รู้แหละ ฉันจะฟ้องโรงแรมคุณ
ฟ้องมา ผมก็ฟ้องกลับนะครับ เพราะโรงแรมของเรา มีกล้องวงจรปิดอยู่หลายจุด จะได้รู้กันไปเลย ว่าใครกันแน่ที่โกหก
ฉันไม่ฟ้องก็ได้ ฝากไว้ก่อนเถอะ
ฉันต้องขอบคุณนะลูกหมูที่เธอช่วยฉัน แล้วก็ต้องขอโทษด้วยนะที่เคยแกล้งเธอ ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่างานที่เธอทำมันเหนื่อยแล้วก็หนักแค่ไหน
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ฉันไม่ถือโทษโกรธคุณหรอก
ต่อไปนี้ฉันจะเป็นคนดีแล้วก็คิดดีให้ได้แบบเธอนะ หนูจะตั้งใจทำงานแล้วก็จะไม่ทำตัวแย่ๆแบบนั้นอีก
พี่ถือว่านี่เป็นคำสัญญาแล้วนะ
จ้า คุณพี่ขี้บ่น
ยีวาเถอะ
ไม่ต้องเป็นแม่บ้านแล้วนะคะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าไม่มีใคร ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าเธอมีใจ ยิ้มแค่นี้มันคงไม่ทำให้ลำบากใจ